ขนาดไฟก็ยังตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละประมาณนั้นเนาะไม่ต้องกลัวค่ะไม่มีอะไรเนาะ นั่นแหละเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครูบาอาจารย์ดูแลเราเสมอเนาะ จะเล่าให้ฟังอย่าว่าแต่คนธรรมดากลัวเลยขนาดน้องมีน้องท่าน ดิฉันเคยทำงานคลินิกที่อยู่กรุงเทพนะก่อนที่จะย้ายไปอยู่พัทยา มีคุณหมอท่านหนึ่งเป็นรุ่นน้องเราก็บอกว่าหมอหมอคะหมอเคยเจอผีไหมคะเขาบอกว่าพี่นาฏเนี่ยผีน่ะใครก็กลัวนะแต่วิญญาณน่ะหมอไม่กลัวแต่หมอน่ะกลัวผีที่แบบมันออกมาเป็นตัวให้เราเห็นเนี่ยคือเป็นวิญญาณแหละแต่เป็นรูปร่างให้เราเห็นเป็นเหมือนคนเนี่ยแกบอกว่าแบบแกเข้าเวรดึกๆนะคะแกเข้าเวรช่วงดึกแกบอกว่าแกโคตรกลัวเลยเวลาขึ้นลบขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เราก็เลยถามว่าหมอคะหมอก็ไปเรียนผ่าศพผ่าอะไรอยู่แล้วทำไมหมอกลัวคะเขาบอกว่าเฮ้ยพี่นาฏผีใครก็กลัวทั้งนั้นแหละแต่ถ้ามาเป็นแบบวิญญาณฟุบฟับฟับอย่างเงี้ยไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ย ขนาดเขาเรียนอยู่กับศพนะคะตั้งหลายปีเขาก็กลัวเหมือนกันคนที่เป็นหมออะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะก็เอามาเล่าให้ฟังสนุกสนุกนะคะ โอเคมีน้องท่านหนึ่งบอกว่า ไม่รู้น้องหรือพี่บอกว่าสวดไปแล้วเนี่ยเผลอหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาสวดต่อเราจะได้แบบ เราจะได้เราจะบาปไหมอะไรเงี้ยคือคุณคนนี้แต่ก่อนเขาตั้งสวดเช้าเย็นเก้าจบมั้งคะเก้าจบเช้าเก้าจบเย็นเก้าจบแล้วเนี้ยเริ่มมาสวดวันละสามสิบจบ แต่แกน่าจะมาสวดช่วงเย็นอย่างเดียวสามสิบจบอะไรเงี้ย และทีเนี้ยคือร่างกายเรามันทำงานมาทั้งวันแล้วแล้วทีเนี้ยเวลาเรามานั่งสวดสักพักหนึ่งเวลาการสวดมนต์มันทำให้เรา หลับดีมากเลยนะคะ เวลาแค่สวดนี่เริ่มจะง่วงแล้วเริ่มจะง่วงแล้วและทีเนี้ยเขาก็เลยสวดเขาบอกว่าก็สวดแล้วก็เผลอหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาใหม่แล้วก็มาสวดต่อเงี้ยจะบาปไหมอะไรเงี้ยดิฉันคิดว่าคงไม่บาปเนาะแต่ว่า อะอะไรที่เขามาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญเขาบอกเฮ้ยขาดตอนว่ะคงจะคิดอย่างนี้นะเฮ้ยเฮ้ยมาหลับได้ไงเนี่ยกำลังมาอนุโมทนาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแนะนำให้แกบอกว่าแกอยากรู้ว่าจะต้องทำยังไงก็เลยแนะนำว่าสวดเป็นช่วงสิคะอ่าช่วงเช้าสักสิบ ช่วงเที่ยงสักสิบแล้วก็ช่วงก่อนนอนสิบมันจะพอดีมากเลยค่ะมันจะไม่ไม่ทรมานร่างกายสังขารมากมันจะแค่สวดเอ้ยสิบจบแป๊บนึงแล้วก็นอนแล้วก็หัวลงหมอนก็สวดภาวนาไปจนหลับอะไรอย่างเงี้ย เราไปหาทริคดูนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปแบบรวดเดียว หลายร้อยจบเพราะว่าเราจะได้เฉพาะปริมาณ <laughs> เราจะได้เฉพาะปริมาณเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะจบวะเมื่อไหร่มันจะจบวะอะไรเงี้ย ท่านบอกว่ามิติข้างในมิติเวลาข้างในกับมิติเวลาข้างนอกมันต่างกัน อันเนี้ย ไปฟังพระมหาวรพจน์ท่านพูดท่านบอกว่าเวลา เวลาใครที่เหมือนนั่งสมาธินะคะเวลาที่แบบ เวลาเรานั่งไปแล้วเราเกิดปิติสุขเราเกิดความเย็นความเบาสบายอะไรเงี้ย เราคิดว่าเรานั่งแป๊บเดียวนะแต่เวลาเราลืมตาขึ้นมานะผ่านไปแล้ว สามสี่ ชั่วโมงท่านบอกว่าเนี่ยแหละที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านท่านนั่งได้เป็นวันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหลายชั่วโมงอัพขึ้นนั่งเป็นวันๆก็มีหรือหลายวันอย่างเงี้ยเนี่ยมิติข้างในข้างในอะค่ะกับข้างนอกมันต่างกันแต่บางคนสวดแล้วเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะจบสักทีวะเมื่อไหร่มันจะครบสักทีวะคือสวดแบบ คือสวดแบบไม่เบาน่ะ มันจะรู้สึกมันนานนานมากเลยนานมากเลยสวดชั่วโมงนึงเนี่ยแบบมันนานมากเลยมันจะหลับไม่ได้มันจะแบบมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละ มิติเวลามันต่างกันท่านพูดนะ จิตเราอะค่ะจิตเราจิตเราอยู่ที่ว่าจิตเราแบบ เบาหรือไม่เบาอะไรเงี้ยถ้าไม่เบามันจะรู้สึกหนักไปหมดเลย <laughs> สวดแค่ไม่กี่จบมันก็ขี้เกียจเหมือนดิฉันแต่ก่อนโอ้ยสวดมนต์ไหว้พระ รู้สึกเหนื่อยมากเลยแค่จะสวดมนต์นอนเฉยๆเนี่ยไหว้พระนอนธรรมดายังไม่ค่อยสวดเลยค่ะเอาง่ายๆอย่าว่าแต่ หลายจบเดี๋ยวว่าเป็นชั่วโมงเป็นครึ่งชั่วโมงเลยแค่แบบ พุทธอรหังสัมมาเนี่ยก็ยังแบบโอ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ทำไมมันขี้เกียจอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยละค่ะ ถ้าทำไปเรื่อยๆมันก็จะชินเนาะ ต้องทำให้มันเบาให้ได้นะคะทำไปเรื่อยๆ กินเดินนั่งนอนอะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆไม่ต้อง เคร่งไม่ต้องเคร่งร่างกายอะไรมากก็คือให้มันรู้สึกเบาๆมันจะรู้สึกทำได้ตลอดเวลา โอเค ยาวเหมือนกันเนาะคะวันนี้ คุณพนิษพรเนาะคุณพนิษพรบอกว่า คุณพนิษพร คุณพนิษพรมาเล่าถึงเรื่องอ่าที่บอกว่าที่ดิฉันเล่าคลิปก่อนนะ ว่าเออสวดแล้วเนี่ยให้เราไปสังเกตนะถ้าใครสวดเบาๆวันไหนสวดจิตเบาๆสบายๆสวดแบบไม่อะไรมากไม่เคร่งอะไรมากเนี่ยเขาบอกว่า วันไหนที่ตั้งสวดเบาๆสบายๆจะรู้สึกเย็นๆตามแขนตามมือที่พนมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเย็นแบบแปลกๆเป็นบ่อยค่ะแกบอกจะเป็นแบบนั้นละค่ะแต่เรานะไม่เห็นเขาเนาะ มันจะเป็นแบบนั้นแหละคือเรานะไม่เห็นเขาว่าเขามาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับเรารู้สึกว่าเอ้ยลมอะไรว่ามาพัดเฉพาะช่วงเนี้ยช่วงนี้ช่วงหน้าหรือช่วงหน้าผากช่วงแขนช่วงขาเราอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยลมอะไรทำไมมันพัดวนอยู่เฉพาะที่เดียวว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบนั้นแหละ ก็ทำไปนะคะก็เวลาถ้ารู้สึกแบบนั้นก็บอกว่าอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะอะไรอย่างเงี้ย มีแค่บุญกุศลแหละที่ทำให้ได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะทำไปเรื่อยๆเนาะ เราต้องสังเกตนะบางทีเราอาจจะไม่รู้อะบางทีเราถ้าเราทำแบบไม่นิ่งๆเราจะไม่ค่อยรู้อะค่ะเราจะคิดเรื่องอื่นเราฟุ้งนะเราสวดมนต์ก็จริงแต่เราฟุ้งเราจะไม่ค่อย รับรู้แบบนี้ได้สักเท่าไหร่แต่ถ้าเราสวดเบาๆแบบไม่ได้คิดอะไร ตั้งจิตในบทเนี่ยในคำสวดเนี่ย ให้ในในแต่ละคำแต่ละประโยคที่เรากล่าวขึ้นเนี่ยเราจะรู้สึกเราจะสัมผัสได้นะ น้องแอนแอนบอกว่าเนี่ยพี่หน้าหนูรู้แล้วว่าทำไม ว่าบทสวดนะปรับธาตุเราได้น้องแอนแอนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสวดไปเพลินๆเบาๆเนี่ย เขาสวดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเขาบอกว่า พระคาถาเนี่ยมันจะ ปรับธาตุเราเองเพราะว่าเราดึงพลังงานนะคะมาพลังงานบุญพลังงานกุศลมามันจะปรับให้เราหมดเลย ในร่างกายเราเหมือนมันเคลียร์ร่างกายเนาะคนเราแบบถ้าไม่ค่อยรับเรื่องทางโลกเยอะสักเท่าไหร่แค่ดูแค่เห็นแค่ผ่านเฉยๆเราไม่รับเข้ามาเจ็บเข้ามารู้สึกกับเขานะรู้สึกเจ็บรู้สึกมันรู้สึกโกรธรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันแค่ดูเฉยๆมันจะดีกับธาตุร่างกายเราค่ะไม่ค่อยเก็บขยะเข้ามาสักเท่าไหร่เนาะดูผ่านๆเขาบอกว่าน้องแอนเนี่ยบอกว่าอ่าแต่ก่อนเขาเป็นไมเกรนแล้วก็ เป็นรอบเดือนเขาจะแบบปวดมากพวกที่เป็นไมเกรนกับรอบเดือนเนี่ยจะเป็นปัญหาหนักของผู้หญิงนะคะอันนี้เล่าให้ฟังสนุกสนุกนะจะเป็นปัญหาหนักของผู้หญิงยิ่งเป็นไมเกรนเนี่ยค่ะถ้ามันปวดเมื่อไหร่เนี่ยถ้าไม่กินยาเนี่ยมันจะทรมานมากเลยมันจะอยู่ไม่ได้เลยวันวันหนึ่งอะค่ะ มันต้องกินยาให้ได้พวกเนี้ยเหมือน ต้องอยู่ในอากาศบริสุทธิ์นะคะไมเกรนจะจะดีขึ้นเหมือนดิฉันเป็นไมเกรนเนาะถ้าวันไหนที่ปวดมากๆเนี่ยต้องกินยา กินยาแล้วก็ต้องไปหาอากาศบริสุทธิ์ก็จะดีขึ้นเหมือน เหมือนเลือดมันในสมองมัน อาจจะไหลเวียนไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะหรือมันอะไรไม่รู้ เนี่ยแหละค่ะ น้องบอกว่าหลังจากปฏิบัติไปแล้วไอ้พวกเนี้ยมันหายไปไอ้ปัญหาหลักของผู้หญิงเนี่ยมันหายไปแกบอกว่าก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันปรับธาตุแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอนแอนน้องแอนแอนเนี่ยเขาเขาสวดมาสักระยะหนึ่งเหมือนเขาเบาได้เร็วเหมือนกันนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะทำไปเรื่อยๆเนาะ พี่นี้ เออไม่ใช่พี่นี้น้องนี้น้องนี้เล่าไปแล้วนะคะก็ประมาณนี้ละค่ะก็ให้กำลังใจในการปฏิบัติของทุกๆคนเนาะ มาฟังเรื่องของของของคุณขวัญเมืองเรื่องของทางบ้านนะคะคุณขวัญเมืองมาเขียนยาวเลยอนุโมทนาสาธุบุญนะคะขอบคุณนะ ที่ไว้วางใจมาเขียนให้เราฟังแล้วเราจะได้เอามาเล่าเนาะ เออเห็นพี่คนหนึ่งเนี่ยอยู่นอร์เวย์เนี่ยกำลังพิมพ์มาแล้วแกบอกว่าแกมีประสบการณ์จะ หลังจากการสวดพระมหาจักรพรรดิจะมาเล่าให้ฟังพี่คนนี้อยู่นอร์เวย์เพิ่งเขียนมาเมื่อเช้านะก็เลยเห็นหน้าแกโผล่เข้ามาในหน้าจอละ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณไว้ที่ไว้วางใจ เราเอามาเล่าให้คนอื่นฟังเนาะฟังสนุกสนานไปแล้วก็ เอาไปปฏิบัติค่อยๆทำไปเนาะ ทำบุญกุศลนะคะทำบุญกุศลให้ตัวเองด้วยแล้วก็แผ่ให้ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนาะ นั่นแหละค่ะมาฟังเรื่องของคุณขวัญเมืองนะคะคุณ พี่ขวัญเมืองเนี่ยแกบอกว่าที่ทำงานแกเนี่ยมันติดถนนใหญ่ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นตาชั่ง ตาชั่งสำหรับชั่งน้ำหนักรถบรรทุก คนละฝั่งถนนนะคะเป็นตาชั่งสำหรับ ชั่งรถบรรทุก และแกบอกว่าแกทำงานเนี่ยแกก็เลยมองไปที่ถนนมองคงจะมองไปที่ถนนแบบแล้วก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ย แกบอกว่า แกจะเห็นรถบรรทุกหมูเนี่ย หมูที่เขาส่งเอา หมูรถหมูที่เขาส่งไปเชือดนะคะวันหนึ่งน่ะหลายคันแล้วก็หมูหลายร้อยตัวแกพูดอย่างนี้นะแล้วทีเนี้ยแกก็แบบ รู้สึกสงสารเอาง่ายๆสังเวชเอ้ยมันจะรู้ไหมว่าว่ามันจะ ไปไหนโดนเขาเชือดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้ไหมแกก็บอกว่า แกก็ช่วงที่แกสวดมนต์ภาวนาแกก็จะแผ่ให้พวกหมูนี่ไปเรื่อยๆเอาจริงๆแล้วเนี่ย พี่แกนะ <laughs> มีบุญนะ ได้เห็นอะไรพวกเนี้ยยิ่งเป็นมันต้องมาชั่งน้ำหนักใช่ไหมคะเราฉะนั้นเราจะสามารถเห็นบ่อยมากเลยถ้าเราแบบอยู่ทำงานละแวกที่ใกล้ตรงที่มองข้ามตรงข้ามเราเนี่ย ดิฉันว่าแกน่ะ อาจจะบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ตามทำไมแกต้องเห็นบ่อยและทีเนี้ยมันเป็นช่วงตรงข้ามที่อยู่แกอยู่ด้วยอะไรเงี้ยตรงที่แกทำงานฉะนั้นแกจะได้บุญมากเลยถ้าแกแบบว่า แผ่ให้พวกเขาทุกวันทุกวันทุกวันที่เห็นเขานะคะหลายร้อยตัว มากอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็น ไม่ใช่เฉพาะหมูอย่างเดียวนะบางทีไปชั่งน้ำหนักเนี่ยค่ะเข้าด่านชั่งน้ำหนักเนี่ยดิฉันคิดว่าแบบนั้นนะมันต้องมีหลายอย่างแน่เลย ฉะนั้นเนี่ยเวลาพี่แนะนำพี่เนาะเวลาพี่เห็นเนี่ยพี่ก็เห็นนะตอนนั้นพี่ก็น้อมบารมีปู่ไปเลยค่ะว่า น้อมบารมีปู่ทวดปู่ดูพร้อมบริวารของท่านแล้วก็ทุกคนที่สวดแผ่ให้กับหมูที่อยู่ในรถคันนี้ ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะหลังจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยกล่าวไปเลยนะตอนนั้นเห็นตอนนั้นก็กล่าวไปเลยตอนนั้นไม่และทีเนี้ยเวลาเราจะไปสวดที่บ้านหรือที่ไหนก็ตามเราก็ไปกล่าวย้อนหลังได้อะไรเงี้ยค่ะ เห็นหน้าตรงนั้นก็กล่าวตรงนั้นเห็นอะไรเหมือนที่หลวงตาพูดนะคะเวลาเราขับรถไปเห็นอุบัติเหตุคนเสียชีวิตอาจจะเมื่อวานวันนี้หรืออะไรก็ตามที่ผ่านมาที่เขาทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ยก็กล่าวนะตรงนั้นเลย แผ่แผ่กล่าวนะตรงนั้นไปเลยคือสวดเนี่ยแหละค่ะน้อมบารมีท่านแล้วก็บอกว่าขอให้ท่านช่วยปรับภพภูมิให้พวกนี้เราก็สวดตามไปเลยอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยแหละค่ะทำแบบนี้เนาะ และทีเนี้ยพี่เขาบอกว่าเนี่ยแกจะแผ่ให้หมดเลยหมูเม็ดหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรเงี้ยพวกหมูพวกหมาพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกบอกว่าแกรู้สึกสงสารพวกมันแกก็จะแผ่ไปแผ่ไปเนี่ยเวลาเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะอะไรที่ผ่านหน้าผ่านตาแล้วเข้ามาเนี่ยเราสามารถสวดแล้วก็แผ่ไปให้พวกเขาได้เลยนะมันจะ ชินเมื่อทำบ่อยๆมันจะเกิดความเคยชินมันจะ เกิด ความสังเวชในสิ่งที่เราเห็นแล้วก็จะแผ่ไปโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเห็นคนอื่น ตกทุกข์ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ แกบอกว่ามีมีอยู่วันหนึ่งนะแกบอกว่าแกสวดมนต์สวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธินั่งสมาธิแล้วก็ไปนอนช่วงที่นอนนี่ก็ภาวนานะคะภาวนาช่วงเคลิ้มเคลิมไปเนี่ยแกบอกว่าแกน่ะเห็นภาพเป็นผู้หญิง เป็นภาพขาวดำที่อยู่บนสะพานแล้วเขาโดดลงจากสะพานอะไรเงี้ยแกก็เลยบอกว่าตื่นขึ้นมาพี่ก็เลยไปใส่บาตรแล้วก็ไป ใส่บาตรสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาอะไรเงี้ยค่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะพี่เพราะว่านี่แหละ สิ่งที่เราทำไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เราฝันหรือเราเห็นด้วยตาหรือที่เราผ่านไปพบไปเจออะไรก็ตามเราสามารถทำทุกอย่างพวกนี้ให้มันเป็นบุญได้โดยการแบบเห็นเขาแล้วก็แผ่แผ่สวดมนต์แผ่ให้เขาไปปรับภพภูมิเขาไปเห็นอะไรที่เป็นวัดเป็นวาก็อนุโมทนาสาธุบุญไปเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยและทีเนี้ย หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าการให้ทานที่ไม่ต้องเสียเงินเลยคือการอภัยทานท่านบอกงี้นะคะอภัยทาน อภัยทานให้กับนั่นแหละค่ะให้กับใครที่แบบ ทำอะไรกับเราก็ตามเราอภัยให้เขาเนี่ย เวลา ทุกคนต้องมีศัตรูเนาะทุกคนต้องมีคนที่เราไม่พอใจเขาทุกคนต้องมีอะไรที่เรารู้สึก ไม่พอใจโกรธเคืองอาจจะ ใครก็ตาม เราก็อภัยให้เขาเนี่ยท่านบอกว่าเป็นการให้ที่แบบไม่ต้องใช้เงินเลยอภัยทานเนาะเนี่ยกล่าวไป เวลาเรากล่าวไปเนี่ยเราอโหสิกรรมให้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราเคยรู้สึกอะไรไม่ดีต่อกันมาเนี่ยมันจะดีกับใจเรามากเลยเหมือนเราปัดสิ่งนี้ออกไปแล้วเราแบบไม่เอาไม่เก็บสิ่งนี้ไว้ในใจและความทุกข์ความเกลียดความชังอะไรเงี้ยมันจะดีกับใจเรามากเลยค่ะ และทีเนี้ยพี่คนเนี้ยพี่พี่ขวัญเมืองก็เลยบอกว่าเนี่ยพูดเนี่ยพี่เขาจะพูดกับพระปู่ทุกวันเขาบอกว่า ดีใจที่ได้เจอท่านทำให้ ท่านน่ะทำให้เขารู้รู้จักการให้การเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เหมือนประมาณว่าตัวเองมีประโยชน์นะคะเวลาเราทำแบบเนี้ยเราสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราจะภูมิใจในตัวเองนะว่าเรานะมีประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยแล้วก็ตัวเองน่ะได้อยู่แล้วล่ะตัวเองทำไปตัวเองก็เกิดความสบายใจความมีเมตตาต่อทุกสิ่งทุกอย่างความเห็นใจในเพื่อนพ้องมนุษย์ซึ่งกันและกันเห็นคน ที่เขาติดวังวนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เกิดความสังเวชเนาะว่าเอออยากให้คนนี้มาปฏิบัติธรรมจังเลยว่าจะได้รู้จะได้รู้ ใจตัวเองจะได้มีความสุขกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละมันจะ ปฏิบัติไปนานๆมันจะ เมื่อเราดีและเมื่อเราผ่านเหตุการณ์พวก ติดทางโลกไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเราอ่ะอยากชักชวนคนอื่นเข้ามาปฏิบัติด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เมื่อเราสุขแล้วเราก็อยากให้คนอื่นเฮ้ยเนี่ยมันจริงนะเว้ยแกไปปฏิบัติสิอะไรอย่างเงี้ย ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะอยากชักชวนคนอื่นด้วยแต่ว่าอย่างว่าละค่ะมันอยู่ที่ว่าใครเคย ทำมาก่อนไหมแล้วเขา มา ชาติภพนี้เขาติดโลกมนุษย์มากเกินไปไหมติด ติดวัตถุมากเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่จะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมาสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยมันยากมากเลยค่ะมันยากมากดิฉันเคยผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วดิฉันว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกน้องสาวบอกว่ายายทำได้ยายมันจะติดดีดขึ้นมาเองเลยยายพระคาถาเนี่ยอุ้ยใครจะไปได้มึง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ใครจะไปสวดทุกขณะจิตได้มึงมันเป็นไปไม่ได้หรอกขนาดสวดมนต์ไหว้พระยังทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยน้องบอกลองทำดูก่อนลองทำดูก่อน น้องมันจะแบบเนี่ยกรอกหูดิฉัน จนดิฉันได้มาปฏิบัติแล้วได้มาเล่าให้ท่านฟังไงล่ะคะว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากนี่สวดมนต์ไหว้พระสวดทุกขณะจิตไปไหนทำอะไรทำได้หมดเลยมันไม่ได้ยากนี่ทำไมคนถึงทำไม่ได้เราจะคิดแบบนั้นแหละช่วงนี้นะ เราจะคิดละแต่ละเราก็จะคิดย้อนกลับไปในช่วงที่ก่อนที่เราจะทำว่าเฮ้ย คนคิดว่ามันยากมัน ถ้าเรายังไม่ปฏิบัตินะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากคุณนาฏมันทำไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันเมื่อมันติดอยู่ในจิตเราแล้วเนี่ยมันจะเฮ้ยมันยากตรงไหนวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นต้องไปลองเนาะต้องไปลองทำดูแล้วจะรู้ว่าเอ้ยมันง่ายนี่วะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะไม่ต้องท่ามากทำไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่า สุดท้ายละจะมาเล่า ใช้ใช้กรรมในความฝันเคยได้ยินแต่หลวงตาพูดตอนที่ฟังหลวงตาพูดนะคะถามว่าเชื่อไหม ก็อยู่ตะหงิดตะหงิดนะคะว่า มันก็เคยมีแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจนขนาดนี้ว่า เราอะได้ไปใช้กรรมในความฝัน เนี่ย คืนนึงจะเล่าให้ฟังมันเป็นความฝันเอาง่ายๆไม่ต้องซีเรียสนะฟังสนุกสนุก คืนนึง ฝันว่า ตัวเองเนี่ย ไม่รู้อยู่ยุคไหนอะค่ะไม่รู้อยู่ยุคไหนแต่น่าจะเป็นแบบไม่นานหรอก ตัวเองกับแม่เนี่ยอยู่ด้วยกันแม่เนี่ยก็ ไม่ใช่คนปัจจุบันนะคะเป็นแม่ อีกคนหนึ่งอะ แล้วทีเนี้ยแม่เราเนี่ยสูงสูงผอมๆสูงสูงผอมๆตัดผมซอยๆอะค่ะคนสมัยน่ะผมสั้นๆและซอยๆแบบนี้ค่ะเข้ากับรูปรูปหัวนะคะ แล้วทีเนี้ย เรากับแม่อยู่กันสองคนไม่มีใครไม่มีพ่อและทีเนี้ยบ้านเราเนี่ยมีบริเวณบริเวณแบบเหมือนสวนนะคะเหมือนสวนแล้วทีเนี้ยเราล้อม ล้อมสวนเราเนี่ยด้วยไม้เหมือนเหมือนประมาณไม้ไผ่อะไรเงี้ยไม้ไผ่เก่าๆอะไรเงี้ยล้อมไว้ และเราเนี่ยมีศัตรูมีศัตรูเป็น คนข้างๆข้างๆสวนนั่นแหละข้างๆบ้านเราแหละแต่เป็นบ้านสวนนะคะคล้ายๆบ้านสวนมีคลองมีอะไรประมาณอย่างเงี้ยคล้ายๆประมาณเนี้ย และทีเนี้ยเขาน่ะ โกรธเคืองเราเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องทะเลาะอะไรกันไม่รู้บ้านเขามีประมาณ หกเจ็ด คนมีผู้ชาย ผู้ชายนี่ประมาณสัก สามสี่ คนผู้หญิงประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด ผู้หญิงประมาณสักสามคนค่ะ มีแม่เขาลูกสาวลูกชายอะไรหมดเลยมีแม่แล้วก็ลูกสาวลูกชายนอกนั้นนะคะและทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่ง เราเนี่ย แม่เราเนี่ยกำลังไปตีรั้วบ้านอยู่ไปเตือนไปตีบ้านตีไปกั้นรั้วใหม่นะเราบอกแม่อย่าทำอย่าทำ เรารู้สึกว่า เรากลัวแม่เราไปพังรั้วเราบอกว่าอย่าทำอย่าทำแม่เราบอกว่าไม่เป็นไรทำไปเหอะทำไปเหอะ อยากให้มันรั้วมันแข็งแรงแล้วเนี่ยเหมือนเพื่อนบ้านน่ะมากลุ่มเนี้ยน่ะมากันทั้งหกเจ็ดคนเนี่ยเจ็ดคนเข้ามาเนี่ยแล้วก็มาพังรั้วเราหมดเลยทีเนี้ยเขาก็แบบมาเริ่มมาตบตีเราแม่แล้วอีป้าคนนั้นนะ <laughs> ยังโกรธแกอยู่อีป้าคนนั้นน่ะแกมีสปาด้านะคะ มีสปาด้าที่ใหญ่ๆนะคะที่แบบเด็กเทคนิคเขาใช้ฟันกันอะ เขาฟันเขาถือมาด้วยแล้วทีเนี้ยเราน่ะ ผลักแม่เราออกกลัวกลัวอีป้าคนนั้นน่ะฟันแม่เราเพราะว่าทะเลาะกับแม่เรา และทีเนี้ยลูกเขาก็เข้ามาลุมอะไรเงี้ยแล้วเนี้ยเราก็เลยผลักแม่เราออกแล้วเนี่ยอีป้าน่ะฟันมีดลงมาใส่มือเราเนี่ยค่ะแบบแบบแบบใส่อย่างนี้เลยค่ะแบบ เรารู้สึกว่าเราต้องตายแน่ๆเลยเพราะว่ามีดมันใหญ่มากแต่ว่าไม่มีเลือดไม่มีเลือดไม่ฟันไม่เข้าด้วยไม่มีเลือดไม่มีอะไรไม่เจ็บด้วยในความฝันนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาน่ะไม่รู้เขาไปเตรียม ใครเห็นใครเคยเห็นกระสอบ เข็มกระสอบเย็บข้าวนะคะที่มันเป็นแท่งยาวๆนะคะ เย็บกระสอบป่านนะคะนั่นแหละ เขาทุกคนน่ะเจ็ดคนน่ะถือมาหมดเลยกระสอบนั้นแล้วแบบไม่ใช่กระสอบสิเหล็กนะคะถือมาหมดเลยเนี่ย เขาก็เลยแบบอีกผู้หญิงคนนึงก็เลยดึงแม่เราออกไปตบตีอยู่ข้างนึงด้วยเนี่ยพวกนั้นนะคะ เขาน่ะมารุมเรา เขาแบบ มารุมเราแล้วเอาเหล็กเนี่ยค่ะมาแทงเราแทงตามตัวเราแทงข้างหลังเราแทงข้างๆเราแทงข้างหน้าเราแทงหมดเลยค่ะตามตัวเราน่ะแบบแทงแบบแทงแบบ <laughs> โกรธเคืองเรามากอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยดิฉันน่ะแบบ คิดว่าตัวเองจะตายแล้ว และทีเนี้ย เหมือนจิตเราอะดีดกลับเข้าร่างเราอะค่ะ <laughs> อันนี้ฟังสนุกสนุกนะคะแล้วทีเนี้ยมันดีดเข้ามาปุ๊บ เราก็เลยสะดุ้งตื่นฟึบเอ้าฉันฝันนี่หว่านึกว่าเป็นความจริง แล้วก็เลยหันกลับไปดูนาฬิกาปลุกฟึบมันแค่ตีหนึ่งห้าสิบเก้านาทีตอนที่ดิฉันนอนประมาณสักสี่ทุ่มกว่า บอกเอ้าฉันฝันไปเองแล้วเนี่ย เพิ่งนอนได้ไม่กี่ชั่วโมงเลยฝันแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย ด้วยความที่แบบเราโกรธมากตอนที่เราตื่นมาแล้วนะเราก็ทำไมพวกแกเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็บ่นบ่นบ่นไปเนี่ย ก็แบบ เหมือนจะแช่งเขาด้วยแหละ <laughs> นิสัยไม่ดีนะคะ เหมือนจะแช่งเขาด้วยแล้วทีเนี้ยก็บ่นไปแล้วก็ผลอยหลับไปผลอยหลับไปแล้วเนี่ยเหมือนเราน่ะไปเทศให้พวกเนี้ยฟัง <laughs> ไปเทศ เล่าเรื่องต่างๆให้พวกนี้ไปขนาดฝันนะคะตื่นขึ้นมาฝันกับหลับไปยังไปฝันเรื่องเดิมอีกแล้วไปเทศให้พวกมันฟังว่าเนี่ยพวกมึงทำกรรมทำเวรแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยอืมจะต้องได้รับเวรรับกรรมอะไรอย่างเงี้ย ที่จำได้เพราะว่าเทศเพราะว่าอะไรคำสุดท้ายที่เราลงว่าเอวังเท่านี้แหละ เออ คือจำได้คำว่าเอวังเท่านี้แหละแต่ว่าจำรายละเอียดที่ พูดให้เขาฟังไม่ได้แต่รู้แต่ว่าเนี่ยไปบอกเรื่องเวรเรื่องกรรมที่ทำแบบนี้อะไรเงี้ย และทีเนี้ย ช่วงที่เราตื่นขึ้นมาเดี๋ยวเราย้อนกลับไปช่วงที่เราสะดุ้งตื่นขึ้นมาไปดูนาฬิกานะคะ ตัวเราเนี่ยค่ะตัวเราตรงที่โดนเราถูกถูกแทงนะคะมัน มันไม่ใช่แค่ความฝันนะคะมันเป็นกล้ามเนื้อตรงที่เราถูกแทงตามร่างกายเราเนี่ยมันเต้นฟึบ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 มันเต้นตึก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 เหมือน เหมือนเราโดนทำโดนกระทำจริงๆเหมือนเราโดนทำร้ายจริงๆนะคะแล้วทีเนี้ยมันก็ปวดนะคะตรงตรงที่เราถูกแทงตามตัวมันก็ปวดแต่ว่าด้วยความที่เราง่วงเราก็เลยพลอยหลับไปอีกตื่นเช้ามาคุณรู้ไหม มันไม่ใช่แค่ความฝันนะสิคะแบบร่างกายเนี่ย เมื่อยไปหมดเลยแล้วทีเนี้ยเหมือนร่างกายเราทรุดนะคะเหมือน เหมือนเราโดนทำร้ายมาจริงๆคือปวดไปหมดเลยแล้ววันนั้นทั้งวันนะคะปวดตามเนื้อตามตัวปวดตาม ปวดเหมือนเราไปทำงานหนักๆหรือไปออกกำลังกายหนักๆมาแล้วเหมือนร่างกายเรามันทรุดนะคะบอกว่าเฮ้ย มันเป็นความฝันทำไมมันถึงแบบเจ็บปวดได้ขนาดนี้มันออกตาม ธาตุเราจริงๆมันออกมาตามทางร่างกายเราจริงๆปรากฏการณ์ให้เราเห็นจริงๆว่าเราเจ็บเราปวดตรงนั้นจริงๆทั้งตัวนะคะ และทีเนี้ยก็เลยไป คิดถึงย้อนที่หลวงตาเคยเล่าว่าเราอะเวลาเราหลับไปเนี่ยต่อให้เราสวด ภาวนาไปจนหลับก็จริงแต่ถ้าเรามีกรรมนะแล้ววินาทีสุดท้ายก่อนที่เราจะหลับฟิวไปเนี่ยท่านบอกว่าถ้ากรรมมันดึงไปนะเราจะ แล้วไปฝันในสิ่งที่ไม่ดีนะฝันถูกฆ่าถูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นการใช้กรรมในความฝันก็เลยว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้เองเหรอที่หลวงตาพูดมันเจ็บจริงฮะมัน มันเจ็บมันปวดจริงจนวันใหม่มาร่างกายก็ยังทรุดนะคะแสดงว่ามันไม่ใช่แค่ความฝันเหมือนเราไปเองจริงๆเหมือนเราโดนทำร้ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละหลวงตาบอกว่าเนี่ยวินาทีสุดท้ายของจิตนะที่จะหลับนะ ถ้ามีกรรมอยู่มันจะดึงไปแต่ก่อนก็ฝันนะคะแต่ว่ามันมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนี้แต่เนี่ยมันฝันแล้วมันเห็นชัดมันเห็นเหมือนเราได้ย้อนกลับไปในอดีตแล้วเราไปเห็นณตรงนั้นสถานที่ที่นั้นเห็นคนพวกนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะก็ ถือว่าใช้เวรใช้กรรมกันไปเนาะตื่นเช้ามาก็เลยแบบว่าเออฉันขอโทษนะที่ฉันเคยที่ฉันแช่งคุณไว้ในเมื่อคืนเนี่ยเพราะว่าแบบเหมือนจิตเราหลุดนะแล้วโมโหมากที่เขาแบบทำร้ายเราอะไรเงี้ย ก็เลยแช่งพวกมันอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาว่าเออขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะตอนที่มีสติสัมปชัญญะครบนะคะตอนเช้าว่าอโหสิกรรมซึ่งกันและกันถ้าอะไรที่เราทำกันไว้ก็ขอให้เลิกละเลิกแล้วต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะถ้าใครฝันไม่ดีแล้ว ตื่นเช้ามาสติสัมปชัญญะครบก็มากล่าวอนุโมท อโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะจะได้ไม่ติดเวรติดกรรมกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนี่แหละค่ะก็วันนี้ก็ยาวแล้วนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ทุกท่านนะคะปฏิบัติไปเรื่อยๆเนาะสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาทำบุญทำกุศลทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเตรียมตัวเตรียมตัวตายเหมือนท่านบอกเนาะ เนี่ยค่ะจะดีกับเราเองแล้วก็ภพภูมิต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเราอยากให้เราคิดซะว่าเอ้ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญว่าที่ฉันต้องมาอยู่ตรงนี้ที่ฉันต้องมาเจอตรงนี้ที่ฉันต้องมาอยู่ประเทศนี้ประเทศนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้มาสวดมนต์ด้วยแล้วเป็นศาสตร์ที่แบบปรับภพภูมิด้วยอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะอยู่ที่จิตใครตั้งอะไรไว้เมื่อมาเกิดอีกภพภูมิหนึ่งก็ต้องไปสานต่อภารกิจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดญาติธรรมทุกท่านเนาะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ